สวัสดีพ่อแม่พี่น้อง ตอนเช้าๆ 6 โมงกว่าครับ อยู่สวนคือเก่าแล้วครับ สวัสดีครับ ผมสายชลคนโก้เด้อครับ นี่วันนี้จะให้มาดูสวนผมครับ ไร่ผมมาเถอะ อยู่อำเภอวังน้ำเขียวครับผม นี่ก็ผักหวานธรรมชาติครับ แต่ว่ามาเกิดอยู่กับที่ผม เลยบำรุงไป ใส่ปุ๋ยขี้งัว แล้วก็เลาะใบ เลาะใบคือว่าเด็ดใบเลย ภาษาโคราชเนี่ย เด็ดกันเนี่ย จะได้ให้ พอใบมันร่วงปุ๊บ เดี๋ยวใบใหม่ก็รัดครับ รอฝน อยู่บ้านเราเองก็รอฝนแล้วครับ นี่วันนี้ก็มาฉีดฮอร์โมนมัน เอาต้นละกอมาปลูกนะครับ แล้วก็เอาข้าวต้มมัดมากินครับ นี่ครับ ชีวิตบ้านนอกเองก็ซ้ำนี่แหละ ห่อน้ำมาได้ 2 ขวด นี่ครับ เองก็อยู่บ้านเองก็ค่อยเป็นค่อยไปไปครับ นี่ครับ วันนี้ก็ให้มาดูไร่มันไร่ข้าวโพดนี่ครับ หักข้าวโพดก่อนปีใหม่แล้วก็ปลูกมันต่อครับ ก็จะทำแบบนี้แหละครับ บ้านผมก็ทำมัน ทำข้าวโพด ทำอ้อย ข้าวก็ส่วนน้อยครับ ที่ทำ ปลูกตะไคร้ ยังไม่ได้เอาไปขยายอยู่ฝั่งบ่อเลยครับ นี่ก็ตะไคร้ นู่นก็ข้าวโพดเลี่ยครับ มันเป็นเบี้ยข้าวโพดอะ จะไปถอนไปบ้านแม่เฒ่าด้วยครับ ถอนไปให้งัวบ้านแม่เฒ่า เดี๋ยววันที่ 29 28 29 ก็จะนำเมียไปหาหมอครับ ผมก็ต้องตีรถไปจากวังน้ำเขียวไปชุมพวง แล้วก็นำเมียไปหาหมอครับ นู่นผมก็เตรียมน้ำไว้แล้วครับ มาฉีดฮอร์โมนมันวันนี้ แล้วก็จะมาปลูกละกอดาวันนี้ครับ แต่ละกอก็ต้องแช่น้ำไว้ก่อนครับ นู่นก็ยูคาด้วยครับ โอ้ ทำไปทั่วทีปแล้วผม มาอยู่ปีแรก แต่ยูคาก็ปลูกไว้นานแล้วแหละครับ 3-4 ปีแล้วครับ 3 ปี 4 ปีแล้ว ไม่แน่ใจ ประมาณ 70 ต้น นี่ไง ชีวิตชาวไร่ชาวนาก็ส่ำนี่แหละ นู่นครับ บ่อผม นี่ครับ ถึงแล้ว เดี๋ยวละกอลงก่อนครับ เอาพักละกอไว้ก่อนนะแป๊บ ละกอก็ต้นใหญ่คัน นี่ครับ อยู่ไร่อยู่สวนก็หาแต่ของปลูกครับ ก็เหมือนรุ่นปู่ย่าตายายเองแหละ เครื่องครัวนี่แทบจะไม่ได้ซื้อแล้ว อยู่บ้านเองนี่ ใครมีบ่อมีอะไรก็ปลูกไว้ ไม่มีบ่อก็ยังปลูกครับ โอ้ย บักฮุ่ง บักฮุ่ง อันนี้ก็ให้น้ากับบ้านเขาทำเลยครับเนี่ย นี่ครับ ให้แกทำ 3 ไร่ แกไม่มีที่ อันนี้ให้เฉยๆ ครับ ก็คนเคยอยู่เคยกินด้วยกันแหละ เอาภาษาบ้านเองเอาง่ายๆ เลย เคยอยู่เคยกินด้วยกัน ริมฝั่งสระ ฝั่งบ่อ ต้องพักละกอไปก่อนครับ พักเอาละกอไป ผมก็จะผูกเปไว้กับต้นมะม่วงครับ สระก็สระไม่ใหญ่นะครับ สระนิดหน่อย อันนี้ก็ถาง เตรียมไว้ปลูกผักครับ แต่ยังไม่รู้นะครับ ปลูกอะไร ฝั่งนู้นที่ผมไม่ถางเพราะอะไร เพราะว่าผมเห็นนกน้ำ ไม่แน่ใจนกกวักหรือนกไก่นานะครับ มีอยู่สองตัว ไหนเป็นคู่เขาล่ะครับ น่าจะมีลูกเลย ผมไม่ถางครับ เห็นไหมครับ เลยผมไม่ถาง ผมเอาไว้แบบธรรมชาติให้เขาใหญ่ก่อนเนี่ย เดี๋ยวเขาก็หนีไป เขาหนีไปเองก็ค่อยไปถางครับ ไว้ปลูกของ ไว้กินนะครับ ปลูกของ เนี่ย นู่น ของแท้ไหม จักหมาใครดูนะ นู่น ดูเถอะเว้ย ไอ้บอลวิ่งตั้งมากตั้งไม้ ไม่วิ่งนะ วิ่งอยู่ก็สวน ของแท้ ของแท้ เฮ้ย มา ไปดูรอบๆ บ่อผม แล้วผมก็จะไปฉีดฮอร์โมนมันแหละครับ อันนี้แค่ให้ดูเป็นสังเขปเฉยครับ การปรับตัวครั้งนี้เองก็ค่อยเป็นค่อยไปเอาครับพ่อแม่พี่น้อง ก็จะปลูกพริก ข่า อันนี้คือพริก ข่า ต้นกล้วย อันนี้ต้นหว้า นี่กำลังมดแดงครับ ผลพลอยได้ ให้เขาอยู่ไป ถึงหน้าผักหวานก็มาเอาไข่มดแดงก็แค่นั้นแหละครับ ไม่มีอะไรนะ ต้นกล้วย นี่ครับ ละกอ ละกอลงไว้ต้นหนึ่งครับ ต้นน้อย ตอนแรกคิดว่าจะตาย ยังรอดอยู่นะ ก็ยังดีไป อันนี้ผมก็เพาะกล้าพริกไว้เด้อครับ นี่ก็พริก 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 นี่แหละครับ ก็จะส่ำนี้แหละครับ บริเวณบ่อผม สวนผม ไร่ผม ก็จะเลี้ยงปลานิลดา ปลาดุกดาครับ นี่นะครับ ปลานิล 300 ตัว ปลาดุก 200 ตัวมั้ง ถ้าจำไม่ผิดนะครับ ตั้งแต่ปีกายแล้ว แล้วก็จะสูบแล้วครับ สูบน้ำรดมันครับ โอเคนะครับ นี่นะครับ เอาภาพบรรยากาศแบบบ้านๆ บ้านนอกเอง มาฝากพี่ฝากน้องทุกคนครับ ขอบคุณมากครับสำหรับการชม สุขภาพแข็งแรงกันทั่วหน้าเด้อพ่อแม่พี่น้อง อย่าเจ็บอย่าจนนะครับ ใครที่กำลังท้อแท้ก็เป็นกำลังใจครับ สู้ๆ กันไปครับ คนเราปัญหาทุกอย่างมีทางออกเสมอ จากผมสายชลคนโก้ พูดเร็วและพูดโคราชคือเก่าแล้วครับ สวัสดีครับ